สวัสดีพี่น้องสบายดี FC สุขสุขคนเด้อ มื้อนี้บ๊อบบี้มาอันนี้เนาะพ่อแม่ มาหาหน่อไม้ ทางหลังบ๊อบบี้แบบหญ้ามันเป็นน้ำท่วมนะพ่อพี่น้อง น้ำท่วมฮอดไร่นะโอ้โหมอง ใกล้สิฮอดเกือบฮอดทางเกียนพุ่นแหละ นี่บ๊อบบี้มาหาหน่อไม้ สิไปแกงกินเพลแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ12โมงได้แล้วเนาะ ไปแกงใส่เห็ดอันนั้น สิไปแกงใส่เห็ดเท่าไหร่เบิ่ง เช้านี่เนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งเท่าไหร่เบิ่งเช้านี่ แกงใส่เห็ดตีนปอกบ้านบ๊อบบี้เอิ้นเห็ดตีนปอกแต่ว่าบ๊อบบี้หั้นสิบ่ได้เอาหน่อไม้ไผ่ เพราะว่าหน่อไม้ไผ่หั้น น้ำหาก็ท่วมบิด หน่อยหนึ่งเดี๋ยวบ๊อบบี้สิให้เบิ่งมัน ท่วมบิดหน่อยหนึ่งนะบิดน้ำกอสองกอน้ำมันก็ยังหลายอยู่ แต่ก็มีคนหาแหน่ อันนี้เดี๋ยวบ๊อบบี้สิให้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นเนาะ น้ำมันท่วมเนาะมันท่วมมาบัดนี้ก็มีคนหาแหน่เขาเจ้าหาหลายคนสามคนในบางเช้านี่ อันนี้ อู้แต่ว่าก็เพิ่นคือเพิ่นหาอยู่ เพิ่นเอาแต่น้อยใหญ่บ่จักนี่ห้อยเพิ่นหา อันนี้ สงสัยเอาแต่น้อยใหญ่เนาะพี่น้อง เบิ่งก็เบื้องเพิ่นก็บ่ถึงเบื้องน่ะ ยังอยู่ แต่ก็บ่บีก็เด้อ สงสัยเพิ่นเอาเบิดตูกอเบิดกอบ่เบิดน้ำมันบิดหน่อยหนึงนี่น้ำท่วมฮอดพี่ๆกอสังไผพี่แต่พี่น้อง บ๊อบบี้หันสิมาเอา หน่อไม้สังไผเอา ไปแกงหน่อไม้สังไผแฮ่งแซ่บเนาะพี่น้อง เอามันก็คือยาวเบิดแต่ว่า ยาวเกินไปเลย ยาวก็สิเอาเลยเนาะ อยากเด้ สิกินส้มใจบ๊อบบี้เลยแหละ บ๊อบบี้สิเอาหน่อใหญ่โลดบ๊อบบี้สิ ใช่เนาะ เอาตัวนี้บ่ เอาหน่อไม้สังไผ่มาแกงเอาเนาะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ปลายมันอันเน่านะ พอดีเลยแหละพอดี เอาไปโอ้นอนเนี่ย โอ้ เอาเลยซะหน่อย เอาบิสิเอาเลย ถ้าอยากหายก็หายอีเพราะว่าไปเอาหน่อไม้สังไผ่มาแกงแล้วบ่ มันอันนั้นเลย แต่ว่าหน่อนี้มันใหญ่ แล้วว่า น้ำท่วมหากระบิดหน่อไม้เขาก็มาหามันสิบ่มีแล้วว่า เราให้คนมาเอาหน่อไม้สังไพร ใส่ อยู่กรุงเทพคิดฮอด คิดฮอดแกงหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งก่อนนะก็ ได้สามหน่อแล้วพี่น้อง บ๊อบบี้สิพาไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ นี่เด้ เอาด้วยซะ ก่อนนะมันคือสิ แกงได้หลายโลดมื้อนี้ กินเบิดบ่ เอาผ้าก่อน ก่อนนะ มีบ่เนี่ย หน่อไม้สร้างไฟมันถ่วมฮอดพี้หม่องบ๊อบบี้อยู่พี้เด้อพี่น้อง ถ่วมเบิด เอาอยู่บ่ตัวนี้ เอาจั่งใดก็เอา โอ้ หักเอามันสิ พอแหละ ไปเอาอยู่เฮือนนำ โอ้ หมด ได้กินอีสังนี่ สงสัยได้ปลา ปลาตะงูเด้ โอ้ ปลาไผได้ปลาได้มาง่ายซะนี่ เฮาสิไปเอาอยู่เถียงนำ ทางเข้าเถียงบ๊อบบี้นี่พี่น้อง ได้หมวกมา โอ้ย ใส่งามเลยพี่น้อง งาม บ๊อบบี้ใส่งาม งามบ่ดีหมวก มาเอาคราวเดียวดอก ค้างหม้อไว้นะ มันสิเพะนี่เด้ อยากแกงหน่อไม้ นี่บ๊อบบี้กะมาเอาทางเข้าเถียง ยัน เอาตัวน้อยเด้อ ตัวใหญ่วะ เอาตัวน้อยซะ เอาอันเดียวซะ ยันบ่อิ่ม ความมาปากใหญ่กว่าท้อง เอาอีกบ่ตัวนี้ ใส่ เอาอีกซะ เอามันเบิดนี่ดอก เสร็จโจรซะ โจรมาซะมัน นี่ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิไปปอกต้มแล้วก็แกง เถียงกะโหโคก เป็นหยังคะพ่อ คือหน่อไม้เนาะ หามา เติงกินนำกูอยู่บ่ เอามาบักหลายๆ หนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยสิปอก เห็ดไปเก็บเบิ่งเช้านี่ อีพ่อว่าบ่มี เดี๋ยวสิปอกก่อน บ่มีขาตั้งกล้อง นี่ไงกู ขาตั้งกล้องเขาเอาเมือบ้านเบิด บ่ได้ถือมาอังซัง ตอนนี้เฮาสิทุบเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ หน่อไม้ กินแซ่บๆ โลดมื้อนี้ ให้จอนนี่ถือกล้องให้ว่าบ่จับโดนเนินบ่า ตอนกระโดดขี้เหร่ซะ ซ้ำอันนี้นี่เดี๋ยวจอนห้ามทุบหน่อไม้แล้ว ตอนใหญ่ๆ โลด 12 โมงแล้วบ่ทันกินข้าวเที่ยง โอ้โห ในตอนกระโดดขี้เหร่โลด เอาแต่ตอนหน่อไม้สองไผ่นี่ เอาแซ่บๆ โลด กินคล้ายๆ อยากมาก บ่ได้กิน 10 มื้อละ 10 กว่ามื้อ ซ้ำบ่ได้ทุบดอก ผ่าครึ่งซื่อๆ นี่สิแล้วได้ละจอน ตัวนี้ มา เห็นอยู่บ่ล่ะ ตัวนี้หันเสียนะเอา ว่าปีสิพานลงอันนี้ สิเอาลงเลย เพราะว่าหม้อฮ้อนกัน สิต้มไว้ แล้วก็สิตำยานาง ยานางสิเอาเขียวๆ โลดพ่อพี่น้องเอ้ย สมที่บ๊อบบี้รอคอยมานานแสนนาน ซัว ไก่กันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สิต่อทันได้หม้อ เดี๋ยวป้าเห็นผดกันเนาะพี่น้องเนี่ย บ๊อบบี้ก็สิมาแกง บ๊อบบี้สิไปตำยานางถ่า หาเก็บผักกะแยงเด้อ ตอนนี้บ๊อบบี้มาเก็บผักกะแยง ผักแห้งบ่ได้ปลูกเองมันจะหอม เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ ได้เนาะ ซ้ำสิใส่ เนาะ มาดึงเอาดึงเอา ง่ายก็ได้ พูนพูน แต่ว่าขวดมันก็สิกัดแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ดึงเอา พอแหละ คือสิพอแล้วเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวปากเด้อจอน แกงหน่อไม้ คือน้ำบ่บกจักเทื่อบ่ อิหยังจอน อีสัง หรือว่าน้ำฮ้อนถืกมึง <laughs> โอ้ย ควันออกลงเลยแบบนั้นนะ ได้ผลบ่เจ้า กินให้มันสมใจเบิ่ง
เอาผู้ใส่เด้อ
เอาแล้ว ถิ่มเลยซะ เบื่อแล้ว โอ้ย น้ำเขียวเป็นเขียว ร้านโพดก่อน ใส่ปลาแดกก่อนเด้อ อาทิตย์ ถอกลงเลยโลดนี่ โอ้ ตายแล้วก็เจ็บ เดี๋ยวปลาให้มันสุกก่อน เห็ดก็บ่ได้ซอยเลย นี่เห็ดสิใส่ บ่ซอยบ่แซ่บดอก มันบักหลายๆ นะ ป้า เสียง เสียงแกงหน่อไม้
พี่น้องไปหาเขา
เอาพริกใส่นะ เพราะว่ามันสดอะ
ไปกินน้ำเขา
โอ้ย ใส่ไปหมด
เขาเฮ็ดอยู่
โอ้ย บ่แซ่บ โอ้ย ลืมใส่น้ำตาล ได้กินสมใจอยากไปเด้อ
ไปใส่คุกมันก็สิมี
จอ ใส่อันนี้ก่อน ใส่เห็ดเนาะ
เฒ่าพ่อบอกจะยาวปานหางบอก โอ้โห เออ เรื่องจริงคิดสิเว้าขึ้นมาอีหยังมันได้หยังขึ้นมา
จอง พอดอกเถอะ
การหาตาย คนจำเขาบ่ได้พ้นบ่นั่นดอกจอน เขาบ่ได้รักเขาบ่ได้ทำลายเขา คนมีความจำมันบ่ได้ฮอดปานนั้น
ใส่น้ำตาลเนาะ
ทีนี้นะมันจะฝากมันสิ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
พออยู่เถียงนาก็เอาไปแสนหนึ่ง
ใส่กระปู
ไถนาอยู่ดีๆเอาเงินไป ดีเอาไปเขากิน
ใส่กระปู3 ตัว
กูบ่อยากเว้าขึ้นมาดอก กูบ่อยากขึ้นมา
4 ตัว
เกิดมาหาที่กูยังบ่เคยรักของเขากิน กูก็หาอยู่ เดี๋ยวกูบ่มีจักบาทจักเดียว กูสามารถยัง
โอ้เสียงดัง
กูเชื่อแม่กูเชื่อว่ามัน
ได้เวลาปรุง
โอ้ย
จอนมาโจมให้แน่จอนเอา หาแนวมาจับ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
บ่ถ่ายเด้อ
ฮะ
บ่ถ่ายแล้วตอนกิน
เอา งานตอนกินก็บ่ให้เห็นโตแต่บ่ะ เอา ปรุงโดด สิมังฮะ
แซ่บ
ตักเป็นอยู่บ่ มาตัก ขึ้น เอาวางลงมา ตักเต็มเลยเด้อ เพราะเขาก็อยากเปื้อนมันมีหอย เอาใส่นี่ถ้วยตู้นี่นั่นบ่
นี่ยังแหน่
มีแต่เฮ็ด ตักเต็มโลด ตักกระตอนนี่ติล่ะ
นี่คือสิกินเบิด
เบิด
เบิดก็ตักเอาใหม่แต่ว่า
แม่นซะบ่
มันสิได้นี่
เอาอันน่ะใช่พระเขานี่ มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมากินข้าว เนื้อปลา พอแล้วซ้ำนะ ตักได้ได้หรือไปสั่ง กินแต่ตอนมันนี่ป้าที่ดู แซ่บอยู่บ่ เอาตอนกับปู
กินเดี๋ยวก็นอน
ว่าเห็ด
ตื่นขึ้นมาก็กินอีก
แซ่บอยู่บ่
ก็คืนบ่นอนติดโทรศัพท์
กดแซ่บ
บริเวณกระจังโทรศัพท์ก็ดี แต่ขี้ขาด บริเวณกระดื้อ ตอนนี้บ่หักษา
เอาลูกสองเบิดบ่อ่อน หนึ่งเขาตะเบ็ดนะ กินแล้วกินแล้ว ต้นของไร แม่งคือบอกมากิน
คำจังไหน
ไม่ใช่หรอ น่ะ เก่งหน่อยทั้งไพ่
หมูของขวงอ่ะเพิ่นติดดีนะหมูบ่ดีเพิ่นเสือกหาดีนะ บ่อยู่หันว่าอยากไปหาแล้วก็ไปบ่ได้อยู่ บ่ได้ไปไปบ่อยู่บ่ได้
คือหน่อยปีใหม่ก็กูจอยอยู่ มันแสบปาน ตอนสิแสบหน่อยทั้งไพ่ เราก็กินมาพอ
ก่อน
เอาหมูจ้ะ กัดจะแม่จอยมาผิดนะ
อืม